วันนี้เนี่ยนุ่นจะมาสอนเทคนิคการแต่งหน้าแบบ Make up no make up นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนคิดว่ามันไม่ยากใช่ไหมจริงๆแล้วมันยากนะคะ มันยากกว่าการแต่งหน้าเต็มอีกนะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าจะแต่งหน้าให้ no makeup ได้สวยขนาดไหนนะ โอเค เริ่มค่ะ หลังจากที่เราลงสกินแคร์ที่เราใช้เป็นประจำตามปกติแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยนุ่นจะมาสอนลงรองพื้นให้ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูเนียนบางแต่ปกปิดนะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยเราจะเป็นวิธีแบบใหม่นะคะ เราก็จะต้องมีนะคะ NARS All Day Blender นะ ส่วนอีกตัวที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวนี้นะคะ นุ่นจะใช้รองพื้นของ NARS นะ เป็น NARS All Day Luminous Weightless Foundation นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะฉีดน้ำแร่นะคะ ลงบนตัว NARS All Day Blender นะคะ ให้ทั่วเพื่อที่จะทำให้ตัวฟองน้ำเนี่ยไม่ดูดตัวรองพื้นลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็กด รองพื้นลงบนตัว blender นะคะ ประมาณหนึ่งนะ เสร็จแล้วก็ฉีดน้ำแร่ลงไปอีกทีนะคะ เพื่อทำให้อนูของรองพื้นเนี่ยยังอยู่เซตตัวนะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยเข้าไปผสมกับรองพื้นทำให้รองพื้นเนี่ยบางเบามากยิ่งขึ้นนะ การลงรองพื้นให้เป็นธรรมชาตินะคะ เราจะไม่แถบๆเอานะ เราจะใช้ปาดไปเลยนะคะ นี่แบบนี้ ซึ่งความปกปิดของตัวรองพื้นเนี่ยก็ยังอยู่ครบถ้วนนะคะ แต่ว่าจะดูบางเบาเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุค Make Up No Make Up เพิ่งรู้นะคะว่ารองพื้นเนื้อ matte เนี่ยเอามา adapt ใช้เป็นเนื้อบางเบา แล้วก็เพิ่มความ glow ให้กับผิวได้ด้วยนะ ด้วยเทคนิคของตัวนี้ NARS นะคะ All Day Blender ค่ะ ส่วนความรู้สึกที่ได้ใช้นะคะ รู้สึกว่า Amazing มาก เพราะว่ามันช่วยปกปิด แต่ว่าให้ความรู้สึกที่บางเบาขนาดที่แต่งหน้า Make Up No Make Up แล้วยังดูไม่โป๊ะเลยนะคะ คือแบบชอบมากๆ I love ค่ะ